โอเคครับทุกคน ก็วันนี้อยู่ในเกม Outlast เกมเก่าที่มีอายุมากกว่า สิบ ปี ซึ่งมันลดราคาใน Steam ตอนนี้ ไม่ ไม่ใช่ตอนนี้ เมื่อไม่กี่วันก่อน ผมก็เลยจัดมา แต่ก็ไม่นึกว่าต้องมาเล่น ณ เวลาตอนนี้ ห้าทุ่มยี่สิบนาที เราจะไปสยองด้วยกันในเกม โอ้โห คือขึ้นมาขนาดนี้ คือ คือมันก็ท้าทายอ่ะ คือแบบมันท้าทายเราแหละ <coughs> โอเคครับทุกคน ก็หน้านี้เขาก็จะบอกประมาณว่า เนื้อหาใน Outlast อะเต็มไปด้วยความรุนแรงเลือด และก็เนื้อหาทางเพศ แล้วก็คำหยาบคายมากมายนะครับผม ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ลงไป เออ ตัวเราเนี่ยจะได้รับเป็นนักข่าวชื่อ Miles Upshur นะครับ เป็นคนที่ชอบสืบสวนเรื่องราวสยองขวัญแบบเจาะลึกด้วยความที่ชอบเสี่ยงในการขุดคุยข้อมูลเนี่ยที่นักข่าวคนอื่นไม่กล้าทำ เราอ่ะจะได้เราจะได้ไปค้นหาความลับอันดำมืดของสถาบันจิตเวช Mount Massive ตัวเราไม่ใช่นักสู้ให้เอาชีวิตรอดตราบเท่าที่คุณจะดิ้นรนได้ บันทึกทุกอย่างที่พบเห็นในการค้นหาความจริง ท่ามกลางความสยองขวัญของ Mount Massive และนำมาเปิดเผยให้โลกได้รับรู้ คุณมีทางเลือกเพียงแค่วิ่งหนี หลบหนี หรือยอมตาย Oh my gosh เริ่มมาก็น่ากลัวแล้ว เฮ้ย ทุกคน
Department of Agriculture Commissioner Salazar
ซาลา ซาเจ้า
said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
หน้าที่กรม วิชาการเกษตร แจ้งว่าการเปลี่ยนแปล
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
ง
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
อื้อหือ เป็นทางที่คดคดเคี้ยว ทำไมเสียงเพลงมันดังจัง ไม่คือกูติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไร โอเค เรามาถึงแล้วครับทุกคน นี่คือโรงพยาบาลจิตเวช ก็ในวันที่ สิบเจ็ด กันยานะครับ ปี สองพันสิบสาม นะฮะ จากเมลที่ไม่รู้จักนะครับผม ถึงตัวของเรานะครับ ครับว่าคุณไม่รู้จักผมหรอก เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เพราะว่าพวกเขาอาจจะจับตาดูคุณอยู่ ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซอฟต์แวร์ในแลบจิตเวชของ Murkoff ได้สองอาทิตย์แล้ว ตอนนี้ร่างกายของผมแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ว่าเอาเถอะ ช่างแม่งพวกมันละกัน เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นที่นั่น ผมไม่เข้าใจและแทบไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นเลย ที่นี่พวกหมอพากันพูดถึงเรื่องการรักษาด้วยความฝันแบบหลักลึก มีคนหลายคนถูกทำร้ายและเมิร์กออฟทำเงินจากจุดนั้น เรื่องนี้ต้องแชร์ให้โลกได้รู้ โอเค สิ่งที่เราได้มาตอนแรกก็จะมีเป็น Oh my god สมุกตอน Reload Magazines Full เป็นแบบ เอช ดี นะครับผม โอ้ เออ กล้องใช้งานได้ดีฮะ อุ้ย อีเกมสมัยก่อนยังมีขา เกมสมัยนี้ อัศยัง โอเค เรามีโน้ตละ ก็คือนี่คือเป็นจุดสำคัญ <coughs> ผมรู้สึกเหมือนจะไม่สบายเพียงแค่มองมายังที่แห่งนี้ สถาบันจิตเวชเมาท์แมสซีฟ เคยถูกสั่งปิดเพราะเรื่องอื้อฉาว และการทดลองลับของรัฐบาลเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่นี่กลับมาเปิดทำการอีกครั้งในชื่อสถาบันจิตเวชเมิร์กออฟ เมื่อปี สองพันเก้า ในนามขององค์กรการกุศล สัญญาณมือถือไม่มีในรัศมีหนึ่งไมล์รอบที่นี่ แต่ดูเหมือนมันจะถูกบล็อกสัญญาณมากกว่าที่จะอับสัญญาณ Murkoff Corporation มีประวัติยาวเป็นหางว่าวเลยแหละ ในเรื่องการปลอมแปลงผลกำไร ทำให้ดูเหมือนเป็นการกุศล แต่ว่าไม่ใช่บนแผ่นดินอเมริกา ไม่ว่าพวกเขาคิดจะทำอะไร คงไม่ใช่เรื่องเล็กแน่ๆ และเรื่องที่ว่าจะทำให้พวกเวรนี่พังพินาศแน่นอน โอเค อ่าฮ่าเป็นเรื่องปกติที่มันจะเปิดเข้าประตูหน้าไม่ได้นะเกมแบบนี้ โอเค ปึดจำปึดจำปึดจำปึดปึดจำปึดจำปึดจำ เข้าเข้างี้เลยเหรอ เออเผื่อเผื่อเผื่อ โอ้ อ๋อเออมันกดซ้ายเปิดดีวะ เมื่อกี้ฉันไม่ได้เปิดด้วยซ้ำจะบ้า โอเคเราจะต้องเข้าทางนั้นนะฮะทุกคน เห็นละ ครับผมครับครับ ครับผมเปิดใช้งานกล้อง zoom in zoom out นะจ๊ะคุณดี ชึบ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  โอเค คือแบบ เสียงขึ้นจมูกมาก โอ้ my goodness <laughs> กูเดินออกมาขนาดนี้แล้วอะเอาจริงๆอะ โอ้โห นี่บาทหลวงเหรอ ทำไมเป็นบาทหลวงล่ะ อ๋อ การกุศลเนี่ยเนาะ ฮะ เอ๊ะ อาจจะยัง โอเค ตรงนี้มีแฟ้ม อ่ะเรามาอ่านกันดีกว่า โอเค กด J เพื่ออ่านเอกสารนะฮะ ระบบจิตเวชของเมอร์คอฟ โครงการ Walrider บริษัท Mount Passive หมายเลขเคส หนึ่งเจ็ดสี่ ชื่อย่อคนไข้ บิลลี่ เวลาที่รักษา วันที่ สิบเจ็ด ตุลาปี สองพันสิบสอง แล้วการรักษาครั้งแรก วันที่ สิบสอง กันยาปี สองพันเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่ปี อายุ สิบเก้า เพศชาย หมอประจำเคสคือ ดอกเตอร์คราว ฮุสตัน สถานะการบำบัด ผู้ป่วยอ้างว่า สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนในสภาวะความฝัน เครื่อง Morphogenics สามารถเก็บข้อมูลนี้ได้อย่าง ที่ไม่เคยทำมาก่อน สามารถเริ่มขั้นตอนที่สี่ได้ ต่อตามการต่อกำหนดการ การวินิจฉัย ผลการตรวจทางเดินหายใจไม่พบสารตกค้างภายในหลอดลม ทว่าเครื่องปั่นแยกเม็ด เลือดแดงล้มเหลวอีกครั้ง ในการแยกเม็ดเลือดแดงจุดนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ผลสแกนพบว่ามีการ กรอกตาช้าสลับเร็ว ระหว่างที่หลับ ทว่าในช่วงที่ไม่มีการกรอกตาพบว่าคนไข้หัวเราะออกมา บันทึกการสัมภาษณ์ บิลลี่ถามถึงคดีที่แม่ของเขาฟ้องร้องเมอร์คอฟและสถาบันจิตเวช นี่แสดงว่าต้องมีการฝ่าฝืนการรักษาความปลอดภัย แม้ว่าบิลลี่จะอ้างว่ารู้เรื่องราวนี้ผ่านความฝันของด็อกเตอร์เทรเกอร์ หมายเหตุ ในรายชื่อเจ้าหน้าที่ของบริษัท มีชื่อเทรเกอร์อย่างเพียงผู้เดียว ชื่อริชาร์ด เทรเกอร์ ผู้บริหารจาก เอ็ม อาร์ ดี ทั้งนี้คำสั่งทั้งหมดและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จะต้องถูกสอบสวนและปรับปรุงความปลอดภัยของกล้องวงจรปิด รวมทั้งให้มีการวิเคราะห์เชิงไบโอเมตริก <coughs> เสียเริ่มไป โครงการวอลไรเดอร์ ระบบจิตเวชเมอร์คอฟ บริษัทเมาส์แมสซีฟ พวกนี้ทดลองมนุษย์ เอ๊ะ ทำไมประตูปิดอีก คืออะไรอ่ะไส้เหรอ ทำไมมีเลือดซึมด้วยอืม ไม่มีอะไรอะ <coughs> อู้เกือบ กูเกือบโดนไอ้หมอนั้นกระทืบหรือเปล่าเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ตกใจหมด โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god หัวใจหายแวบเลยเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
They killed us.
พวกมันฆ่าเรา
They got out.
มันหลุดออกมาแล้ว พวกมันกลายพันธุ์
You can't
ไม่มีทางสู้มันได้ นาย
You have to hide.
ต้องหาที่ซ่อน
Can unlock the main doors from security control.
ประตูหลัก ต้องปลดล็อกที่ห้องรักษาความปลอดภัย
You have to get the
ไปจากที่นี่ ซะ
fuck out of this terrible place.
Holy shit เอ๊ะ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ
Little pig.
เฮ้ย อะไร เฮ้ย โอเค พักช่วงตกใจมาไว้แค่นี้นะครับ ตัวละครนี้จะชื่อว่าคริส วอลเกอร์นะครับ ส่วนเราจะรู้เรื่องของตัวละครเนี่ยอีกทีก็คือภายในเนื้อเรื่องเลย เราจะได้เจอกับหมอนี่ไปอีกนานเลยฮะ เฮ้ย โอ้ my gosh อะ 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 เอ๊ะ อื้อหือ
And who are you then?
และนี่เธอคือใครกันล่ะนี่ กูก็อยากรู้ครับว่ามึงเป็นใคร
I... I see.
พอรู้แล้ว พระเจ้า ทรงเมตตาส่งลูกมาเป็นสาวกของพ่อสินะ
Merciful God, you have sent me an apostle.
จงรักษาชีวิตของลูกให้ดีเจ้ามีหน้าที่ต้องทำแล้วล่ะ
Guard your life, son. You have a calling.